โอเคผมก็สวัสดีทุกคนนะครับตอนนี้อยู่ในเกมสาวถ้ำกับทุน500 บาทนะครับผม <laughs> มาครับผมเดี๋ยว bet 5 auto ไปเลยสัก50รอบก่อนนะครับ ตอนนี้ไหลนอกกำลังมานะเขาบอกไหลนอกกำลังมานะครับ ช่วงนี้แบบผมไม่ค่อยเห็นใครซื้อ free game เลยนะ เห็นแบบเขาแตกกันอุ้ยมา131เขาแตกกันส่วนมากคือไหลนอกแล้วแตกเว้ยทุกคน หรือไม่ก็แบบปล่อยไหลนอกแล้วเข้า free game อะไรเงี้ยนะครับแต่ซื้อเนี่ย ซื้อที่เกลือกันเยอะครับผม ไม่รู้ทำไมเหมือนกันนะผมก็ไม่กล้าซื้อว่ะ <laughs> ก็เขาบอกไหลนอกแตกดีก็ไหลนอกตามเขานะทุกคนอย่าไปฝืนครับเดี๋ยวหมดตูด วันนี้ทุน500เนี่ย มา ผมมีทุนสัก5 ล้านผมก็ จะฝืนอยู่ <laughs> มี500ก็เขาแตกยังไงเราก็เล่นตามอย่างนั้นแล้วกันนะ มาครับผมมาอีกแล้ว big win สวยจ้า300ว่ะ มาแล้ว300สวยจัดครับผม bet 5กำไรมา400แล้วไหลไปขอตัวแพงๆหน่อยละกันวันเนี้ยนะครับ ยังไงอะ มาหรือเปล่าอะ โอ้โห เราต้องใจเย็นครับทุกคนเราต้องใจเย็น ไม่ได้บอกใครนะบอกตัวเองเนี่ยผมต้องใจเย็นๆเดี๋ยวมันก็มาเดี๋ยวมันก็มาท่องไว้เดี๋ยวมันก็มาเดี๋ยวมันก็มานะ หมุนหมดไป25รอบยังไม่เข้า free game ผมสักทีเลยทุกคน สวยเรียงอยู่วาย อุ๊ยสวยวายมีวายตัวเจสวย big win อยู่ครับ233ก็ได้อยู่นะกำไรมา600แล้วนะก็ได้อยู่นะ ทำเป็นเล่นไปกำไร600แล้วนะ ไปอุ้ย101โคตรสวย ไหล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 ผมบอกเลยว่าไหลไหลครับ คูณ3แล้ว คูณ4แล้วอุ้ยวายคูณ5แล้ว หยุดที่คูณ5วะ109 119ครับ ไหลหนักๆไม่มีแล้วนะแต่มันก็กำไรอยู่นะทุกคนมันไหลแบบ มาทีละน้อยทีละน้อยนะแต่ก็ถือว่าบวกอยู่นะครับก็ไหลเรื่อยๆอ่ะก็กำไรอยู่อ่ะนะครับ มา122ไปดิ โอ้แต่ไม่เข้า free game จริงเนาะหมุนไป50รอบแล้วก็คือไม่เข้าเลยอ่ะ ก็คือหมุนไป50รอบแล้วคือไม่เข้าเลยอ่ะ เฮ้ยมันไม่เข้าจริงนะเนี่ยทุกคนมันไม่เข้าจริงนะเนี่ย แต่กำไรมา1,000แล้วนะมันไม่เข้าจริงว่ะ ยังไง เอาหน่อยไหมลูกสักนิดนึงอุ้ยเต็มจอ1,100ดอกนี้ ว้าวรู้เรื่องครับผมโอ้โหไหลนอกแม่งมาดีจริงว่ะ เช็ดแค่ โคตรเอาดอกสุดท้ายครับผม ขยับ bet 10แล้วกันไปอีกสัก30รอบไป1,100โอ้โห bet 5ไหลมา1,100โคตรสวยเลย เมื่อกี้เต็มจอจริงนะโหแต่เสียดายมาแค่คูณ2เนาะเอ้ยคูณ2ป่าวะคูณ1เองดิ แต่สักคูณ3คูณ4นะมึงเอ้ย มา แต่ scatter ไม่เข้าจริงครับ <laughs> แต่ scatter ไม่เข้าจริงเข้ายากมาก144โอ้ยไหลอยู่ ตัว Q มาโอ้โห big win ครับ220 251ได้อยู่ได้อยู่ โอ้โห โอ้โหไม่ไหลวะ โอ้แต่มันไม่เข้าจริงว่ะ แต่ไหลนอกถ้ากำไรอย่างเงี้ยผมก็โอเคไม่ต้องเข้าก็ได้ขอให้ได้ตังค์อย่างเงี้ยก็โอเคครับ <laughs> อะไรก็ไม่เท่าแบบได้เงินอะอะไรก็ไม่สำคัญเท่าเงินนะเข้าฟรีเกมไปแต่ไม่ได้เงินก็ไม่เอาเด้ออะไรนอกแต่ได้ตังค์เลยว่ะ <laughs> อะไรนอกแต่ได้ตังค์นี่ว่ะไม่ต้องเข้าก็ได้ลูก มาอีก8รอบครับเดี๋ยวผมพอแล้วก็กำไรพอตัวเลยนะตอนเนี้ย น่าจะขึ้นถึง 3,000 อะกำไร 2,500 ไปเบาๆ ไม่เบานะไม่เบานะ 2,500 เนี่ยไม่เบานะผมว่าเยอะแล้วนะ กับทุน500 big win ครับสวย250ยังไง ทำได้ไหมทำได้หรือเปล่า 4,000 ได้ปะวะ ไม่น่าถึงเนาะไม่น่าถึงเนาะ รอบสุดท้ายครับ อุ้ยไหลอยู่ไหลอยู่ไหลอยู่ตัวเขียวอุ้ย170อุ้ยดอกนี้โอ้โห75อุ้ยสีชมพูมาอุ้ย900อุ้ย5,400เฮ้ย เกิน พอเลิกครับเลิกครับผมประมาณนี้เลยครับคลิปนี้ทุกคนสาวถ้ำไหลนอกมาดีจัดจัด โอเคก็ประมาณนี้ผมชอบฝากกดไลค์กดติดตามผมด้วยกันเนาะเกมสาวถ้ำ PG นะครับเอาเรื่องว่ะ โคตรเอา bet 10อะดูดีดอกเมื่อกี้ โอ้ไปครับถอนนะผมไปแล้วฮะสวัสดีฮะ